สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮงอัศวริศครับ
ผมเซอร์ไพรส์พิธีกรครับผม
โอเค หลังจากที่เราจบ EP สุดท้ายของแอบหลงรักไปแล้ว ได้ดูในโรงกับแฟนๆแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกในวันนั้น
จอไม้สับป่ะ
วันนั้น อะ
<laughs> เปล่าแซวแซวแซวเฉย
โอเค วันนั้นผมรู้สึกแบบ ใจหายนะ คือใจหายตั้งแต่ EP 10 EP 14แล้วเนาะ EP สุดท้าย แล้วพอแบบยิ่งมาดูในโรงแบบ อาทิตย์ก่อนที่จะ EP 14อ่ะ พอเรารู้เป็น EP สุดท้ายเราก็แบบ มันจะจบแล้วเหรอ มันแบบมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ
ใจหายแหละแล้วผูกพันใช่ไหมอืม
ใจหายแล้วมันแบบไวมากแล้วพอเราไปดูยิ่งไปดูกับแฟนคลับที่โรงอ่ะ ผมจะบอกว่าแบบ ตอนที่เรานั่งกันอ่ะ เรา บางคนน้ำตาไหลเนาะเพราะแบบ
อืม
มันครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ แล้วเรารู้สึกขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับหรือแบบผู้จัดต่างๆ หรือทีมงานต่างๆ ที่แบบช่วยกันทำซีรีส์เนี้ยให้มันแบบจบได้อ่ะ จบแบบ ออกมาสำเร็จให้คนดูได้แล้วว่าแฟนคลับก็ชอบด้วยซึ่งผมรู้สึกขอบคุณมากๆ
ครับ
แล้วก็รู้สึกใจหายมากๆเหมือนกัน
แล้วพี่เฮง
ความรู้สึกที่ดูในโรงใช่ไหมครับมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าปกติเราดูซีรีส์กันก็เต็มที่ก็5-6คนเป็นกลุ่มเนาะแต่อันนี้คือเรามาดูพร้อมกันแบบ เหมือนเป็น community ใหญ่แล้วก็แบบบางฉากที่เราเคยร้องไห้คนเดียวเคยเสียใจคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนมีเพื่อนร้องไห้แล้วก็เหมือน เราได้รวมกันแบบอยู่ใน moment ที่แบบผมเชื่อว่า ครั้งหนึ่งที่เกิดมาแล้วได้รับประสบการณ์แบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีดีมากๆแล้วก็แบบรู้สึกถึงพลังทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนักแสดงหรือว่าตัว ทุกคนทีมงานทุกคนแฟนคลับทุกท่านที่แบบชื่นชอบในแอบหลงรักเดอะซีรีส์เนี่ยวันนั้นพลังมวลรวมในโรงหนังวันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมว่าผมหาที่ไหนไม่ได้ต้องเป็นความรู้สึกที่ผมจะเก็บไว้อย่างดีที่สุดครับ ครับ
โอเคหลังจากจบแอบหลงรักไปแล้วเรามีซีรีส์ต่อไปที่พี่เฮงเล่น
ใช่แล้วก็เซอร์ไพรส์ไปแจมด้วยใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เรื่อง
War of Y ครับผม
ในตอนของอะไรคะ
เป็น
คู่จิ้น
ตอนคู่จิ้นใหม่ครับใช่จะเป็นตอนแรกเลยใน
ใช่คู่จิ้น
multiverse ของ War of Y ครับใช่เป็นตอนแรกครับ
เรารับบทเป็น
เป็นฟาโรห์ครับผมใช่
ฟอโลเป็นบทบาทเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าพลิกตัวละครไปเยอะมากเพราะว่าถ้าเราได้ติดตามจากแอบหลงรักก็จะเป็น feel แบบ มหาลัยวัยรุ่นใสๆแต่ว่าใน part ของ War of Y เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต้องโตขึ้นอยู่ใน part ของต้องการทำงานซึ่งการทำงาน ในวงการหรือว่าในผมเชื่อว่าในทุกที่ครับในทุกๆสังคมมันมีการแข่งขัน ซึ่งตัวฟาโรห์เขาจะมีเป้าหมายของเขาชัดเจนโดยที่เขาต้องไปถึงเป้าหมายนั้นโดยที่เขาจะไม่สนใจแล้วว่าระหว่างทางเนี่ยเขาได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง สำคัญเลยคือผมจะต้องคอย เข้าซีนกับเซ้งอ่ะจะเยอะเพราะว่าในตอนที่ถ่ายด้วยกันอ่ะตัวเส้นเรื่องอ่ะเราสองคนจะแบบไม่ค่อยถูกกัน
ใช่
ใช่มันเป็นเรื่องที่แบบท้าทายมากเพราะว่าเราก็สนิทกับเซ้งพอสมควรพอต้องไปเข้าซีนอารมณ์ด้วยกันเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยมันท้าทายบทบาทในการเป็นนักแสดงของเราครับใช่ครับ
แล้วในเรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์ไปแอบแจมด้วย
ใช่ครับผมไม่สามารถบอกชื่อได้ดีกว่า
ยังไง อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
มันพูดไม่ได้เดี๋ยว
อืม
พี่ชีวิน
นะ
เราต้องงุบยิบไว้แต่
อืม
ว่าผมจะบอกว่ามันเป็น mood ที่ ก้าวกระโดดจากแอบหลงรักมาเยอะมากเพราะว่า
ใช่
วันนั้นผมเห็นเฮง ในตอนที่เราเข้าฉากด้วยกันเนาะ
อืม
มันเป็น feel ที่มันต่างจากพี่สกายเยอะมากๆเพราะเขาดูแบบโตขึ้นมากแล้วก็
อืม อืม
ดูจริงจังกับบทขึ้นมากอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจริงจังด้วยแหละ
ครับ อืม
แล้วมันเป็น feel ที่แบบดูน่าติดตามมากดูน่าค้นหาซีรีส์เรื่องนี้อยากให้ทุกคนไปติดตามเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมหลังจาก War of Y โปรเจกต์ต่อไป
ก็ มีโปรเจกต์ให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างแน่นอนครับ แล้วว่าถ้าคิดถึงกันก็
ใช่ครับ
ไปเข้าไปดูใน Idol Factory ได้เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันว่าเฮ้ยเรามีผลงานให้ติดตามกันในช่องเราจะมีคอนเทนต์ต่างๆก็จะเอาเด็ก
ใช่ครับ
ในค่ายนี่แหละมาทำคอนเทนต์กันแล้วก็ได้ให้ทุกคนได้ติดตามให้หายคิดถึงกันแล้วก็ที่สำคัญคือในอนาคตเนี่ย
ใช่ครับ
เรามีผลงานรอให้ทุกคนได้ติดตามชมแน่นอนครับ
ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วฝากถึงกิจกรรมในงานวันนี้ของงานคิสหน่อยให้แฟนๆหน่อย
ก็อย่างแรกเลยอยากขอบคุณทาง Kiss Beauty Store นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบเนี้ยให้เราได้เจอพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเลยซึ่ง
อืม ครับ
เราคิดถึงมากเราไปมาทุกภาคแล้วเนาะหลายภาคเนาะถึงทุกภาคผมไม่ได้ไปทุกภาคก็เถอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับต้อนรับเราดีมาก
อ่า
ผมดูในทวิตติดตามช่วงที่ผมแบบเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับทวีตเราดีมากทั้งไปรับไปส่งแล้วก็กิจกรรมวันนี้ต่างจากภาคอื่นๆซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆใช่ครับ
อืม อืม ครับ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
อินเสิร์ตครับ